เอาดูด่วนพี่น้อง เอามาให้เบิ่งอีกแล้วในส่วนของความรู้ทั่วไปเนาะครับเนาะ แล้วก็ เอ่อ เป็น เอ่อ ความรู้อีกด้านหนึ่งนะครับเนาะ ในส่วนของ อ่า เหตุการณ์ เจ้าหน้าที่ไฟ เจ้าหน้าที่ดับไฟป่าพี่น้องเกือบเสียชีวิต ช็อก ร้อน สี่สิบสอง องศา ทั้งร้อนดับไฟทั้งร้อนแดดเนาะครับเนาะ เฉพาะร้อนแดดก็ สี่สิบสอง องศาพี่น้อง ก็ยังขึ้นเขา ขึ้นป่าบัดนี้ ไปดับไฟ อ่า แถวปราจีนบุรีพี่น้อง โอ้ ทั้งฮ้อนแดดทั้งฮ้อนไฟเนาะครับเนาะ ช็อกบัดนี้ อ่า เป็นฮีทสโตรกหรือโรคลมแดดเกือบเอาชีวิตบ่รอด โอ้ อยู่กลางป่ากลางดงพุ่น โอ้ ได้หามกันออกมา ส่วนอีกฝากอีกฝั่งหนึ่งในโซนของจังหวัดบึงกาฬ โอ้ พายุฤดูร้อนถล่มหลังคาปลิวออกบัด เอามาเบิ่งรายละเอียดกันพี่น้อง ค่อยๆเบิ่งไปเด้อ คลิปนี้ถือว่ามีเนื้อหาสาระดีๆ และก็เกี่ยวกับโรคฮีทสโตรกนำ ในส่วนของการเกิดโรคฮีทสโตรก แล้วก็จะพาไปหูจักโรคฮีทสโตรกหรือว่าโรคลมแดดเนาะครับเนาะ แล้วก็แนวป้องกัน อ่า ไผที่ที่สามารถเป็นได้น่ะนะ อ่ะ พ่อใหญ่กานต์เอามาฝากไว้ให้อยู่ท้ายๆคลิปพุ่นละ มาเบิ่งเหตุการณ์ในส่วนของแฟ้มภาพแฟ้มข่าวกันซะก่อนพี่น้อง อัปเดตรายวันเนาะครับเนาะ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาชื่อมาชื่อ มาเบิ่งผลงานดูไป
เฮียนโบ
ไปบอกมาเลยไปเบิ่งผลงานดูไปเด้อ ไปเบิ่งผลงานมาสิ
เฮียนโบ มันยังล่ะโบเป็นลูกเลย
เจ้าเหียนขึ้นเบิ่งหลังคาดู ไปแล้วหลังคา
หลังคา
เอาที่นี่เฮามาทำความรู้จักพี่น้อง ในส่วนของ อ่า โรคลมแดดหรือว่าโรคลมแดดหรือที่เรารู้จักกันในชื่อฮีทสโตรกเนาะครับเนาะ เป็นภาวะฉุกเฉินที่เกิดจากร่างกายมีความร้อนสูงเกินไป มักเป็น มักเป็นผลมาจากการสัมผัสออกแรงทางกายภาพเป็นเวลานานในอุณหภูมิสูง ฮีทสโตรกสามารถเกิดขึ้นได้ถ้าอุณหภูมิของร่างกายสูงถึง สี่สิบ องศาเซลเซียส นี่พี่น้อง หรือว่า หนึ่งร้อยสี่ ฟาเรนไฮต์ หรือสูงกว่า ซึ่งถือได้ว่าเป็นอาการป่วยของ เอ่อ ป่วยจากความร้อนในร่างกาย อ่า ที่ร้ายแรงที่สุด อาการนี้มักเกิดในช่วงที่อากาศร้อนหรืออากาศชื้น นี่อาการ เอ่อ โรคฮีทสโตรก พ่อใหญ่กานต์พามาฮู้จักเนาะครับเนาะ อ่า จะได้ป้องกันไว้ เกษตรกรชาวนาไทเฮานี่ แฮ่งตากแดดกันบัดนี้ ไปโศกหญ้าให้งัวก็มี <laughs> เออ โอ้ย ไปก็ไปเช้าๆแหน่เด้อ แดดออกแล้วก็อย่าไปไปพี่น้อง อ่า บางคนก็พู้นน่ะอยู่กลางทุ่งกลางท่าเนาะ ปล่อยงัวปล่อยควายเพิ่น ไปเอาน้ำกิน เอาไปเอาน้ำให้งัวกินแหน่หยังแหน่นี่แหละพี่น้องเนาะ อย่างแฟ้มภาพแฟ้มข่าวที่พ่อใหญ่กานต์นำมาเสนอ เอ่อ นำมาเสนอให้เบิ่ง อ่า เจ้าหน้าที่ดับไฟป่านะ โอ้ย พี่น้อง วิดเกือบเอาชีวิตบ่รอด เห็นบ่ แล้วหลายรายเด้พี่น้องเป็นฮีทสโตรกช่วงนี้นี่ เข้าโรงพยาบาลหลุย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 ไปแล้ว อ่า มาเบิ่งรายละเอียดกันต่อ ฮีทสโตรกจำเป็นต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน หากปล่อยไว้โดยไม่รักษาจะสามารถทำลายอวัยวะต่างๆได้ทันที รวมถึงสมอง หัวใจ ไต และกล้ามเนื้อ หากได้รับการรักษาล่าช้าความเสียหายจะรุนแรงขึ้น เพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนร้ายแรง ทุพพลภาพในระยะยาวหรืออาจถึงแก่ชีวิตได้ นี่มันอันตรายแท้ๆเด้อ เป็นภาวะฉุกเฉินเด้อพี่น้องนี่ เฝ้าเบิ่งกันดีๆเด้อ ทีนี้มาเบิ่งสาเหตุพี่น้อง สาเหตุของการเกิดโรคฮีทสโตรก ฮีทสโตรกแบ่งตามสาเหตุได้เป็นสองประเภท หลักๆ โรคลมแดดที่ไม่ได้เกิดจากการใช้ การใช้กำลังกายหนัก นี่ การอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ร้อนทำให้อุณหภูมิร่างกายสูงขึ้น โรคลมแดดแบบคลาสสิกหรือแบบไม่ต้องออกแรงมักเกิดขึ้นหลังจากสัมผัสกับอากาศที่ร้อนและชื้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเวลานาน ฮีทสโตรกจากภายนอกพี่น้อง อ่า อันนี้ฮีทสโตรกจากภายนอกเนาะครับเนาะ ตะกี้จากภายใน โรคลมแดดที่เกิดจากอาการร้อนแรงนั้นเกิดจากกิจกรรมที่ต้องใช้กำลังมากหรือออกกำลังกายอย่างหนักในในในสภาพอากาศร้อน ส่งผลให้เกิดอุณหภูมิเกณฑ์กลางของร่างกายขึ้นเพิ่มขึ้น แม้ว่าใครก็ตามที่ออกกำลังกายหรือทำงานในสภาพอากาศร้อนสามารถเป็นโรคลมแดดได้ แต่ก็มีแนวโน้มที่จะพัฒนาได้หากคนคนหนึ่งไม่คุ้นเคยกับอากาศร้อนนอกจากนี้โรคลมแดดยังเกิดขึ้นได้จากการสวมเสื้อผ้าที่หนาเกินไป ซึ่งป้องกันเหงื่อไม่ให้ระเหยได้ง่าย และการดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งส่งผลต่อการควบคุมอุณหภูมิรวมถึงภาวะขาดน้ำจากการดื่มน้ำไม่เพียงพอ เพิ่มเติมของเหลวที่สูญเสียในร่างในการซับเหงื่อนี่พยายามกินน้ำหลายๆเพิ่นนึงบอกว่าพยายามกินน้ำหลายๆเนาะครับเด้อคุณหมอเพิ่นก็ออกมาชี้แจงเลยว่ากินน้ำเย็นได้เด้อพี่น้องอ่ากินน้ำเย็นได้เมื่อเพราะว่าช่วง สี่ห้ามื้อก่อนเขาแชร์มาว่าอ่าใน TikTok ในหยังนั่นเพิ่นว่าอย่าไปกินน้ำเย็นคุณหมอเพิ่นห้ามเฮ็ดให้หลอดเลือดอุดตันว่าซั่นหรือว่าเส้นเลือดแตกระเบิดออกมาว่าซั่นว่าบ่เป็นความจริงเด้อพี่น้องอันนั้นบ่เป็นความจริงนะครับเนาะสามารถกินน้ำเย็นได้พี่น้องแต่ว่าเวลากินน้ำเย็นพยายามกลืนลงคอช้าๆจักหน่อยเนาะครับเนาะเอามาเบิ่งปัจจัยพี่น้องปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดฮีทสโตรกหรือโรคลมแดดหนึ่งอายุในเด็กหรือผู้สูงอายุความสามารถในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิร่างกายจะลดลงนอกจากนี้ทั้งสองกลุ่มอายุมักจะมีปัญหาในในการคงความชุ่มชื้นเนี่ยเด็กและกับผู้เฒ่าเด้อพี่น้องเด้อคนมีอายุผู้สูงอายุนะอ่าแล้วก็โรคสองโรคประจำตัวบางอย่างโรคเรื้อรังบางอย่างเช่นโรคหัวใจและโรคปอดตลอดจนโรคอ้วนนี่ไผอ้วนออกอ้วนออกนั่นระวังเด้อและการไม่ออกกำลังกายอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นลมแดดนี่บ่ออกกำลังกายก็คือกันเด้สามยาบางชนิดส่งผลต่อความสามารถของร่างกายในการรักษาความชุ่มชื้นและต่อมสมองเอ่อและตอบสนองต่อความร้อนอย่างเหมาะสมยาเหล่านี้รวมถึงยาขยายหลอดเลือดยาขับปัสสาวะและทางจิตเวชเช่นยาต้านยาซึมเศร้ายารักษาโรคจิตและยากระตุ้นจิตสารกระตุ้นที่ผิดกฎหมายเช่นแอมเฟตามินและโคเคนยังทำให้ผู้คนเสี่ยงต่อโรคลมแดดอีกด้วยโอ้ยาเสพติดก็แม่นเด้พี่น้องสี่การสัมผัสกับอากาศที่มีอากาศร้อนจัดเอ่ออย่างอุณหภูมิที่สูงขึ้นอย่างกระทันหันผู้คนจะเป็นโรคลมแดดได้ง่ายขึ้นหากพวกเขาสัมผัสกับอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันเช่นในช่วงต้นฤดูร้อนคลื่นความร้อนหรือเมื่อพวกเขาเดินทางไปยังที่ที่มีอากาศร้อนจัดอันเนื่องมาจากโรคลมแดดก็เฝ้าระวังเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยช่วงนี้มันร้อนหลายเนาะครับเนาะสี่สิบกว่าองศาพุ่น สัญญาณและอาการฮีทสโตรก อันนี้มาเบิ่งสัญญาณพี่น้องเนาะครับเนาะ อุณหภูมิร่างกายหลัก สี่สิบ องศาเซลเซียสหรือสูงกว่า นี่อุณหภูมิในร่างกายเฮาเนี่ย สี่สิบ องศาอยู่บ่ เอาประหลอดวัดเบิ่งพี่น้อง ถ้า สี่สิบ องศาก็โอ้ถ้าถ้าคนธรรมดาก็ถือว่าเป็นไข้ไข้ขึ้นสูงนะนี่ สภาวะทางจิตหรือพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงเช่น สับสนกระสับกระส่ายหงุดหงิดเพ้อเจ้อเพ้อชักและโคม่า เออ มันมีอยู่เคสหนึ่งพี่น้อง เพิ่นเป็นโรคลมฮีทสโตรกฮีทสโตรกเนี่ยโรคลมแดดนี่ล่ะ เออก่อนจะเป็นนี่ ช่วงที่ขึ้นใหม่ๆนี่ เพิ่นยืนเด้ เดินไปเดินมาจากหันก็หมุนไปหมุนมาหมุนรอบตัวเลย เสร็จแล้วก็ล้มฟุบหัวฟาดกับพื้นเลยบัดนี้ เกือบเสียชีวิตคือกันพี่น้อง ไปฟื้นอยู่โรงพยาบาลพุ่น หายใจเร็วและหัวใจเต้นแรงนี่นี่อาการเด้อพี่น้องเด้อหัวหายใจเร็วและหัวใจเต้นแรงเนี่ย เออ ปวดศีรษะนั่น คลื่นไส้อาเจียนนั่น ผิวหนังแดงร้อนและแห้งอย่างไรก็ตาม ในอาการฮีทสโตรกที่เกิดจากการออกกำลังกายอย่างหนัก ผิวหนังอาจจะรู้สึกชื้นเล็กน้อย นี่ อาการของมัน อันนี้มาเบิ่งการวินิจฉัยฮีทสโตรกพี่น้อง ในการวินิจฉัยฮีทสโตรกจำเป็นต้องใช้จำเป็นต้องได้รับประวัติทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับการสัมผัสความร้อนรวมถึงปัจจัยเสี่ยงที่กระตุ้นให้เกิดฮีทสโตรกนอกจากการตรวจร่างกายและการวัดอุณหภูมิร่างกายแล้ว การตรวจทางห้องปฏิบัติการและการใช้รังสีวินิจฉัยอาจใช้เพื่อช่วยยืนยันการวินิจการวินิจฉัยแยกแยะสาเหตุที่เป็นไปได้อื่นๆ และประเมินความเสียหายของอวัยวะที่เกี่ยวข้องหากบุคคลนั้นอาจมีอาการฮีทสโตรกขอแนะนำให้ความร่วมมือขอแนะนำให้ขอความช่วยเหลือทางการแพทย์ทันที จากบริการฉุกเฉินที่ใกล้ที่สุดเด้พี่น้องเด้ออันตรายเด้ในผู้ป่วยที่มีภาวะทางระบบประสาทอยู่ก่อนแล้วเช่นโรคปอด โรคปอดประสาทเสื่อมแข็งโรคหลอดเลือดสมองหรือโรคลมบ้าหมูอาการเหล่านี้อาจรุนแรงขึ้นหลังจากสัมผัสกับอุณหภูมิสูงขึ้นเป็นเวลานานอ่าทีนี้มาเบิ่งการรักษาพี่น้อง การปฐมพยาบาลเกี่ยวข้องกับการดำเนินการทันทีเพื่อลดอุณหภูมิร่างกายของผู้ที่ร้อนจัดขณะรอการรักษาฉุกเฉิน หนึ่ง ให้ผู้ป่วยอยู่ในที่ร่มในอาคารที่มีเครื่องปรับอากาศ เอ่อให้โล่งๆไว้เนาะให้มีลมเย็นๆ สอง ถอดเสื้อผ้าส่วนเกินหรือคับออก สาม ทำให้ผู้ป่วย ข้อที่สามพี่น้องทำให้ผู้ป่วยมีอุณหภูมิเย็นลงด้วยวิธีใดก็ตามเช่นวางถุงน้ำแข็งหรือผ้าเย็นที่เปียกบนศีรษะคอรักแร้ขาหนีบ วางผู้ป่วยในอ่างน้ำเย็นหรือฝักบัวเย็น แล้วฉีดน้ำในขณะรอพยาบาล โอ้ ต้องให้เกิดความเย็นในร่างกายเนาะครับเนาะ ประเด็นสำคัญอีกประการหนึ่งที่ต้องที่ต้องจำไว้ในขณะที่ให้ความช่วยเหลือในการปฐมพยาบาลคือ บุคคลที่ร้อนเกินไปจะต้องงดเว้นจากเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลหรือแอลกอฮอล์โดยเด็ดขาด อู้บ่ให้มีน้ำตาลพร้อมเด้พี่น้อง เออเนาะพ่อใหญ่กานต์นี่มักหวานๆอยู่ หรือแอลกอฮอล์โดยเด็ดขาด เนื่องจากเครื่องดื่มเหล่านี้จะเปลี่ยนแปลงความสามารถของร่างกายในการควบคุมอุณหภูมิแถบกลาง นอกจากนี้ต้องหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มเย็นๆ เพราะจะทำให้เส้นเลือดในกระเพาะอาหารตีบตัน ทำให้เกิดตะคริวที่ท้องได้ โอ้ ถ้าเย็นๆเกินไปก็บ่ได้เด้อพี่น้อง น้ำเย็นธรรมดาเด้อ ภาวะแทรกซ้อนจากฮีทสโตรก หากไม่รักษาฮีทสโตรกอย่างทันท่วงทีอาจส่งผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆที่ขึ้นกับอุณหภูมิในร่างกายที่สูงเป็นเวลานาน หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันทีโรคลมแดดถึงแก่ชีวิตได้ ภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงได้แก่ สมองชัก บวม สมองบวม และเซลล์ประสาทถูกทำลายอย่างถาวร โอ้ อันตรายดิพี่น้อง กล้ามเนื้อ การสลายของกล้ามเนื้อ โครงร่าง นี่ โต เออ ไต จากการบาดเจ็บของไตเฉียบพลันที่เกิดจากการสลายตัวของกล้ามเนื้อโครงสร้างที่ปล่อยสารเข้าสู่กระแสเลือด ตับความผิดปกติของตับชนิดเฉียบพลันที่เกิดจากการขาดน้ำและเลือดไปเลี้ยงตับน้อยลง หัวใจ ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะและภาวะหัวใจล้มเหลวที่เกิดจากหัวใจทำงานหนักเกินไป ปอด ภาวะปอดร้ายแรงที่ทำให้เกิดออกซิเจน ที่ทำให้ออกซิเจนในเลือดต่ำ กลุ่มอาการหายใจลำบากเฉียบพลัน ระบบการแข็งตัวของเลือด ภาวะเลือดออกผิดปกติ หรือลิ่มเลือดอุดตันในร่างกาย ปอด เอ่อ ระบบ เอ่อ ปอด ภาวะร้ายแรงที่ทำให้ออกซิเจนในเลือดต่ำ อ่า การป้องกัน การป้องกันโรคลมแดด แนะนำให้ปฏิบัติตามขั้นตอนต่อไปนี้ หนึ่ง สวมเสื้อผ้าที่สวมที่หลวมหรือบางเมื่อสัมผัสกับความร้อนหรือบริเวณที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวก สอง ป้องกันผิวไหม้แดดด้วยการสวมหมวกปีกแว่นกันแดดและทาครีมกันแดดที่มีค่ากันแดดอย่างน้อย เอส พี เอฟ สิบห้า สาม จิบน้ำดื่มน้ำบ่อยๆ และทำและให้เพียงพอเพื่อรักษาอุณหภูมิร่างกายได้ปกติ สี่ ปรึกษาแพทย์ประจำตัวเพราะยารักษาโรคบางชนิดที่ส่งผลให้ ที่ส่งผลต่อความสามารถของการทำงานในร่างกาย ควบคุมอุณหภูมิความร้อน ห้า หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ต้องใช้แรงมาก งดออกกำลังกายอย่างหนักในบริเวณที่ร้อนขึ้น หรืออากาศถ่ายเทไม่สะดวก ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ใช้เวลาให้น้อยที่สุด อ่ะ ทีนี้มาเบิ่งวิดีโอพี่น้องเอ้ย
เคยรู้จักการเป็นลมแดดไหมครับ ซึ่งทำให้สามารถหมดสติแล้วก็เสียชีวิตได้ภาษาแพทย์เราเรียกว่า heat stroke ถามว่ามีอาการเตือนหรือเปล่า ก็มีนะครับอาการเตือน เช่น คนที่อยู่กลางแดดร้อนมากๆ มีอาการคือตัวร้อนหน้าแดง แล้วก็รู้สึกเหนื่อยหัวใจเต้นเร็ว สิ่งที่เกิดขึ้นคือหัวใจทำงานหนักขึ้น สามารถทำให้เกิดการเสียชีวิตได้ด้วย ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเนี่ยยังคงอยู่กลางแดด แล้วก็มีอาการมากขึ้นมากขึ้น ต่อมาเขาจะเริ่มมีอาการเบลอ ซึ่งคนรอบข้างเนี่ยต้องพาเขาเข้าที่ร่ม แล้วก็ปลดเสื้อผ้าที่รัดแน่นนะครับ ให้เขาอยู่ในสถานที่ที่ระบายถ่ายเทได้ดี ถ้าเขายังรู้สติหาน้ำเย็นค่อยๆเขาจิบ อย่างอื่นที่ช่วยได้เช่นการใช้ผ้าเย็น พัดลมหรือแอร์เย็นๆเป่า เพื่อที่จะลดอุณหภูมิภายในร่างกาย ซึ่งตรงนี้สามารถป้องกันแล้วก็รักษาได้นะครับ ถ้าเกิดเราสามารถที่จะดูเขาได้ทัน
นี่แหละครับก็ถือว่าเป็นเนื้อหาสาระดีๆเนาะที่พ่อใหญ่กานต์ได้นำมาฝากกับเกษตรกรชาวนาไทยเฮาและก็ เอฟ ซี ทั่วประเทศของพ่อใหญ่กานต์เนาะครับเนาะให้ได้รู้ให้ได้รับรู้และก็ติดตามสถานการณ์รายวันรายเดือนรายปีไปนำพี่น้องเกี่ยวกับวิกฤตโลกเนาะครับเนาะเกี่ยวกับบ้านเมืองของเฮารวมถึงภายในประเทศนำเนาะครับเนาะแต่ละจังหวัดว่าเป็นจังใดฝนตกหม่องใดแดดออกหม่องใดเนาะครับเนาะเอามาอัปเดตกันซุมื้อซุมื้อจังซี่ละมันจะได้รู้ทันท่วงทีเนาะครับเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์กับ เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ